หลบฝนชักวันนี้ สองรอบแล้วค่ะ ก็คือตอนบ่ายสองกับตอนสองทุ่มนิดๆ ก็ห่างกันประมาณหกชั่วโมง นะคะ แม่อ้อมก็ให้หลบฝน กินคาร์บอนไปแล้วตอนทุ่มหนึ่ง แม่อ้อมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหลบฝนถึงชักถี่วันนี้ เพราะว่ามันไม่ได้มันไม่มีอะไรเลย ก็เลยแม่อ้อมก็เลยคิดว่า สงสัยแม่อ้อมคงจะต้องไม่ให้หลบฝนกินอะไรแล้วนอกจากอาหารเม็ด ไม่ให้กินอะไรเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้หลบฝนแม่อ้อมเคยประคองหลบฝนมาได้เป็นเดือนน่ะ แต่เนี่ย มันถี่มากหลังจากที่ หลังจากที่ ไปหาหมอกลับมาตั้งตั้งแต่ครั้งนั้นน่ะ ตั้งแต่ครั้งที่ว่าหลบฝนชักเนี่ยค่ะ <coughs> แล้วก็เป็นมาเรื่อย ต้องก็ไม่รู้เพราะอะไร ตอนนี้ก็เลย แต่ช่วงนั้นแม่อ้อมให้หลบฝนกินยาแค่วันละเม็ด ไม่ได้ให้กินวันละสองเม็ดนะคะ ให้กินวันละเม็ดแล้วก็ ให้หลบฝนกินแค่น้ำเย็น กับ เล็กๆน้อยๆ คือผลไม้เล็กๆน้อยๆ หรือไม่ก็โยเกิร์ตเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้ให้กินเยอะอะไร เพราะฉะนั้นสงสัยแม่อ้อมคงต้องงดอะไรทุกอย่างหมด ให้กินแต่น้ำเย็นอย่างเดียว แล้วก็ ต้องให้คาร์บอน สองสามวันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวแม่อ้อมจะดูอีกทีนึง เพราะว่าเวลาเขาชักแล้วสงสารนะนี่ เมื่อกลางวันก็ เมื่อกลางวันอึไม่แตกค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าแม่อ้อมออกไป ทัน คือออกไป แป๊บหนึ่งอะได้ยินเสียงแต่ทีนี้รอบเนี้ยเผอิญแม่อยู่นอกแม่อ้อมตัดหญ้าอยู่ในห้องกระต่าย ก็เลย ได้ยินเสียงโคมแบบเพื่อนบ้านโคมพอดี ได้ยินเสียงปึ้งก็เลยวิ่งออกไป พอวิ่งออกไปก็หลบฝนชักพอดี ก็ไม่คิดว่าหลบฝนจะชักนะคะ แล้วหลบฝนมันไม่ได้ใส่กระพวน เพราะว่าเนื่องจากกระพวนมันเปียก แม่อ้อมก็ไม่คิดว่าหลบฝนมันจะชักไง ก็อุ้มออกมาเหมือนเดิม อุ้มออกมาก็มีฉี่รดห้องแล้วก็ ลิ้นน่ะกระแทกหัวกระแทก คือตานี่แบบเกร็งถลนมากเลย เพราะเนื่องจากว่าแม่อ้อมเห็นช้าไปนิดนึง เนื่องจากเรานั่งอยู่ในห้องนี้ แล้ววันนี้แม่อ้อมอ่ะ จะต้องนอนเร็วด้วย เพราะพรุ่งนี้แม่อ้อมต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งแม่อ้อมต้องไปทำงานที่ออฟฟิศ แม่อ้อมต้องเข้าออฟฟิศด้วยพรุ่งนี้ แล้วแม่อ้อมจะมานอนเฝ้าหลบฝนมันก็ มันจะนอนไม่ได้ เดี๋ยวแม่อ้อมจะต้องให้กินยาดูก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้แม่อ้อมต้องไปทำงานไง แต่มันก็ไปแป๊บเดียวแหละ แต่คืนนี้สิคะ ถ้าหกชั่วโมง แต่แม่อ้อมดูก่อน ถ้าแม่อ้อมตื่นลงมาแล้วแม่อ้อมจะลงมาดู แต่ยังไงก็คือต้องแม่อ้อมก็ต้องยังไม่ได้กินข้าวเลย จะกินข้าวเลยจะขึ้นไปนอนแล้วเนี่ย อาบน้ำนอนกะว่าให้ย่าน้องเสร็จแล้วจะขึ้นข้างบนแล้วอะค่ะ ไม่คิดว่าหลบฝนจะชักอะนะ อืม นี่ก็นอนอยู่นอกกรงอะค่ะ แม่อ้อมยังไม่ได้ให้เข้ากรง แล้วก็เอาพัดลมเป่าจ่อไว้อยู่ จริงๆแล้วถามว่ามันไม่ได้ร้อนนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับอากาศเลย มันไม่ได้ร้อน คือตอนนี้วันนี้ฝนมันตกใช่ไหมคะ แล้วก็ เอ่อ พัดลมจ่ออยู่สองตัวนะคะแล้วก็อากาศก็ค่อนข้างเย็นด้วยมันไม่ได้ร้อนเลย มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับอากาศอ่ะ มันเป็นโรคประจำตัวของเขาอะค่ะ ซึ่งเราก็ต้องทำใจแต่ว่าก็ต้องหาทางยังไงทำยังไงให้หลบฝนน่ะมันดีขึ้นกว่านี้ ความจริง แม่อ้อมลดยาลงเพิ่งจะลดยาลงแค่สองวันเพราะก่อนหน้านี้หลบฝนที่พี่ไปหาหมอแล้วหมอให้หลบฝนกินยาวันละสองเม็ดไง ซึ่งจริงๆแม่อ้อมก็ไม่ได้อยากให้กินนะ แต่หมอให้กินแม่ก็แม่อ้อมก็กินมาแต่ว่าหลบฝนก็ชักมาตลอดนะ แม่อ้อมก็เลยแบบเพิ่งจะหยุดยาหลบฝนแค่เมื่อวานวันเดียวเมื่อวานกับวันนี้สองวัน แต่ซึ่งแม่ที่แม่อ้อมหยุดยาเพราะว่าหลบฝนชักเมื่อวันจันทร์แม่อ้อมก็เลยไม่ให้กินวันอังคาร กับวันพุธ คือไม่ให้กิน วันนี้ก็คือไม่ได้กินทั้งวันก็คือไม่ได้ให้กินเลยแล้วเมื่อวานรู้สึกจะให้กินตอนเช้าแต่ตอนบ่ายก็ไม่ได้ให้กิน เพราะว่า ตอนเย็นไม่ได้ให้กินให้กินแค่ตอนเช้าตอนเดียวก็เท่ากับเพิ่งจะเลิกกินแค่วันครึ่งก็คือวันนี้กับเมื่อวานครึ่งวัน เมื่อวานครึ่งวันหลังที่แม่อ้อมไม่ได้ให้ยา เดี๋ยวแม่อ้อมจะลองดูหลบฝนอีกทีหนึ่งเดี๋ยวแม่อ้อมจะให้คาร์บอนก่อน ว่ายังไง แต่เรื่องยาแม่อ้อมจะไม่ให้กินสองเม็ดค่ะ มันเหมือนไปบีบประสาทหลบฝนอะในความรู้สึกของแม่อ้อมนะเพราะว่า จริงๆก่อนหน้านี้แม่อ้อมก็กินเม็ดเดียวเขาไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย แล้วเนี่ยพอมากินสองเม็ดแล้วมันเป็นไง แล้วมันเป็นมาตลอดด้วยนะไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเป็นนะ เครียดไหมมันไม่มีอะไรเลยหลบฝนเขาก็นอนเขาปกติอะค่ะทุกอย่างคือเขาหลับๆของเขาอยู่นะไม่ใช่ว่าอะไรเขานอนของเขาอยู่ดีๆก็ ชักขึ้นมาอย่างเงี้ย ข้างหลังนี่ตลบอบอวนไปหมดทั้งกลิ่นอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้นั่นแหละน้ำลงน้ำลายแต่แม่อ้อมก็ทำความสะอาดให้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวอีกแม่อ้อมก่อนจะขึ้นไปนอนแม่อ้อมจะให้หลบฝนกินคาร์บอนอีกครั้งหนึ่ง เผื่อมันจะดีขึ้น ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงหลบฝน